ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารเที่ยงกันง่าย ๆนะคะ ก็จะเป็นปีกไก่นะคะ วันนี้ก็ฝากเขาซื้อก็ได้ปีกไก่มาแบบนี้เนาะนี่ค่ะแล้วก็มาสับเป็นสองชิ้นค่ะ ก็ไม่รู้จะทำเมนูอะไรเนาะเพราะว่าฝรั่งเขาก็ทานกับเราเนาะสามีทานด้วยก็เลยไม่รู้จะทำเมนูไหน ก็เลยกลายเป็นทอด เราก็มาตำกระเทียมนะคะ กระเทียม เกลือพริกไทยนะคะ ลงไปแล้วก็อันนี้ก็เป็นพริกหวานพริกหวานแห้งนะคะ เป็นสีแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งที่เรามีอยู่นะคะ เราก็จะลองเป็นลองสูตรเราเองนะคะ ก็จะมีแป้งสาลี่ มีแป้งข้าวเจ้า มีแป้งข้าวโพดนะคะ ผสมกัน แล้วก็จะมีผงฟู มีเกลือค่ะ ก็อย่างละช้อนนะคะ เราก็มาผสมกันเนาะ เราจะลองสูตรนี้ดูว่ามันจะกรอบใช้ได้ไหม เราจะไม่ใส่น้ำนะคะ ก็เราจะผสมแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาผสมกับเครื่องแกงนี้ก็เอามาผสมกับปีกไก่นะ เราให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เราก็ตั้งไฟไว้แล้วค่ะ เราทอดในหม้อในหม้อไฟนะคะ วันนี้ ทอดในหม้อนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาร้อนก่อนนะคะ เราตั้งอยู่ที่ สิบสอง นาที เดี๋ยวถ้าน้ำมันร้อนเมื่อไหร่เราถึงจะมาทอดนะคะ เป็นหม้อทุ่นแรงเรานะคะ เราไม่ต้องทอดในกระทะในนั้นมีน้ำมันอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมกันนะคะ ใส่เครื่องลงไปค่ะ ที่เราโขลกไว้เนาะ ไม่มีรากผักชีค่ะ เม็ดผักชีก็หาซื้อไม่ได้นะคะ หายากมาก แล้วก็พริกหวานป่นนะคะ แต่มันไม่ค่อยแดงค่ะ ตามหลักมันต้องแดงสวยนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็มาผสมกันก่อนเนาะ ก็ใช้ช้อนไม่ถนัดต้องใช้มือแต่ไม่เป็นไรค่ะ คนก็คนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ คลุกเคล้าไปเนาะ เดี๋ยวเขาก็ หลังจากที่เราร้อนน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาผสมแป้งเนาะ เราไม่ผสมแป้งในน้ำนะคะ ไม่มีไข่นะคะ เราจะลองสูตรนี้ดูค่ะ เราว่าจะได้ผลแค่ไหน ในการทำปีกไก่ชุบแป้งทอดเรานะคะ เราจะผสมแป้งลงไปในปีกไก่เนาะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ น้ำนี่เราก็ต้มมาไว้สปาเกตตี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เราก็จะให้สีสวยเราก็เติมพริก นี่ค่ะ พริกป่นแดงแบบนี้นะคะ พริกหวานที่เขาบดละเอียดแล้วค่ะ เป็นผง ก็ ถ้าเราชอบพริกไทยเยอะเราก็ใส่พริกไทยก็ได้นะคะเยอะ อยู่ที่การทำอาหารมันอยู่ที่เราชอบนะคะเราไม่ต้องถึงขนาดที่ว่าต้อง เอ่อ ตวงเป๊ะๆอยู่ที่ว่าเราชอบจะทานแบบไหนรสชาติแบบไหน สูตรไม่ตายตัวค่ะสูตรเราดัดแปลงได้นะคะ อาหารแบบเดียวกันค่ะแต่มีหลากหลายสูตรหลากหลายรสชาตินะคะอยู่ที่คนปรุงอยู่ที่คนทำนะคะ เนี่ยเราก็สวยงามแบบนี้นะคะเห็นไหมเราไม่ต้องอะไรกับมันมากมายเนาะ แค่ช้อนชานี้เราก็สามารถผสมได้สวยงามไม่ต้องเปื้อนมือด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันเขาเดือดแล้วเราค่อยมา ผสมแป้งลงไปในนี้เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ไปทอดก็เราจะทำอาหารแบบง่ายๆสไตล์ต่างแดนค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากในเรื่องการทำอาหารเรามีเทคนิคง่ายๆแล้วก็เอามาใช้นะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็มารอให้เขา น้ำมันเดือดนะคะ เราก็ไม่ต้องเปื้อนมืออะไรมากมายนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เนื่องจากที่เรามีเวลาว่างเนาะก็ทำไปเดี๋ยวเราก็ต้มสปาเกตตี้ก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือที่สปาเกตตี้ลงไปนะคะนี่ค่ะ ก็ในการที่ต้มไม่ให้ติด ติดหม้อนะคะไม่ต้องคนอะไรมากมายก็ใช้น้ำมันลงไปนะคะ ก็เราไม่ต้มเยอะค่ะต้มมื้อเดียวนะคะ เราต้มมื้อเดียวแบบนี้นะคะนี่ ถ้าเราไม่อยากให้เขาติดหม้อเราก็ ใส่หยดน้ำมันลงไปหน่อยนะคะ ก็เหมือนเราต้มขนมจีนแห้งนะคะเหมือนกันค่ะ นี่เราก็ไม่อยากต้มเยอะเนาะเดี๋ยวเหลือ ต้มพอหนึ่งจานค่ะหนึ่งคนนะคะประมาณนี้เนาะ แล้วนี่ก็รอให้เขาแบบ ให้เขาน้ำมันสุกก่อนเอ้ยน้ำมันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดเนาะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกแป้งนะคะคลุกแป้งที่เราผสมไว้แล้วนะคะไปในไก่ เพราะว่าเราได้เพิ่มปริมาณความร้อนลงไปแล้วนะคะอีกสี่นาทีเราก็สามารถที่จะ เรายังไม่ใส่หมดนะคะ เราจะคลุกแบบนี้นะคะ สูตรไม่มีตายตัวค่ะเราตวงแค่หนึ่งช้อนนะคะแป้ง อันนี้เป็นการลองดูนะคะเราไม่เคยลองสูตรนี้นะคะเราเคยแต่ลองแบบชุบไข่ชุบอะไรแบบนั้นนะคะ สูตรนี้ยังไม่เคยลองนะคะอันนี้ก็เป็นการลองนะคะแล้วก็ใส่ให้หมดเลยเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูว่าออกมาแล้วมันจะได้จะได้ผลความกรอบหรือนุ่มขนาดไหนนะคะ สูตรนี้สูตรคิดเองนะคะ สูตรคิดขึ้นมาเองนะคะว่า เราจะลองประมาณนี้จะได้ผลแค่ไหน ซึ่งเราก็น่าจะมีการเติมเกลือลงไปอีกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็เติมเกลือไปอีกนิดนึงนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในการเค็มเนาะ นี่ค่ะประมาณนี้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสูตรนี้เราใช้ได้ไหม รอดูนะคะ นี่ ปีกไก่นะคะสวยงามสวยงามสวยงามค่ะนี่ค่ะ ได้ผลนะคะ สวยงามมากเนาะ ไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะพี่น้องเริ่มสุกเดี๋ยวยกให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้สุดยอดมากค่ะ สูตรของเราสุดยอดมากนะคะพี่น้องดูนะคะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสวยงามค่ะ เราต้องเปิดพัดลมเสียงดังนิดนึงนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากนะคะพี่น้อง นี่ทอดออกมาแล้วก็ เหมือนไก่ เค เอฟ ซี เลยนี่เห็นไหมคะสูตรนี้รับรอง อร่อยค่ะแล้วก็เอาไปใช้ได้นะคะพี่น้องเอาไปใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไก่เราสุกหรือยังเนาะ กรอบนอกนุ่มในนะคะนุ่มในมากเลยนะคะพี่น้องนี่สูตรนี้นะคะกรอบค่ะ ถ้าใครอยากได้แป้งหนากว่านี้ก็ใส่แป้งเยอะกว่านี้เมื่อกี้เราใส่แค่อย่างละช้อนนะคะก็เพิ่มเป็นอย่างละครึ่งช้อนได้นะคะเพื่อความหนาของแป้ง นุ่มในนะคะนุ่มในกรอบนอกนะคะ นุ่มในกรอบนอกแบบนี้นะคะนี่ค่ะสุดยอดค่ะ สุดยอดนะคะ นี่นะคะไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะหนึ่งครั้งนะคะเราก็ทอดได้สองครั้งค่ะ นี่นะคะหน้าตาไก่ของเราค่ะสูตรนี้เอาไปทำขายได้นะคะพี่น้องสูตรนี้ทำขาย กรอบนอกนุ่มในแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ทำขายได้เลยนะคะพี่น้องสูตรนี้รับรองความอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณมากมายนะคะ